ข่าวเชลซีประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถึงแม้ผลงานเขาจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่ปัญหาของคนคนนี้ เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ ผู้จัดการทีมเชลซี สโมสรดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะไม่เสี่ยงโดนปลดตราบใดที่ยังทำให้ทีมมีโอกาสได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้า หลังจากฤดูกาลก่อนเชลซีได้อยู่อันดับที่ สิบสอง ในลีกและไม่มีแชมป์ติดมือเลย แฟนสิงห์บลูถึงกับกุมหัว ด้วยเหตุผลนี้ทำให้พวกเขาตัดสินใจแต่งตั้งให้โปเช็ตติโน่เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ แต่จนถึงตอนนี้ทีมก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ อย่างในลีกก็เป็นเพียงแค่ที่ สิบ ส่วนในคาราบาวคัพแม้ว่าจะมาถึงรอบรองชนะเลิศได้ แต่ก็ไปแพ้มิดเดิลโบรศูนย์หนึ่งซะงั้น สรุปคือเปลี่ยนกุนซือมาก็เหมือนเดิม ทำให้ตอนนี้อนาคตของโปเช็ตติโน่ถือเป็นประเด็นที่ฮอตที่สุดระดับหนึ่ง แต่ล่าสุดเดอะเทเลกราฟระบุเองว่าเก้าอี้ของเขาจะปลอดภัยตราบใดที่ทีมยังไม่หลุดวงโคจรกับการได้เล่นทีมทั่วยุโรป ไม่ว่าจะเป็นรายการใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือรายการรองลงมาอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ตาม แฟนสิงห์บลูว่ายังไงคะอยากเปลี่ยนกุนซือใหม่ไหม หรือใครกันนะที่เหมาะสมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ